อ่ะหลับตาค่ะ คิดด้วยว่าอะไรดื้อตัวเองดื้อไหมวันนี้ บางครั้งแม่ก็กลายเป็นแบบคนขี้บ่นไปโดยปริยายนะคะทุกคน ความเป็นแม่มันก็อย่างนี้แหละเนาะ เข้าใจเลย ถ้าใครอดทนได้หม่าม้าให้กิน ใครอดทนไม่ได้หม่าม้าไม่ให้กินนะคะ โอเค ตอนนี้แม่กำลังแกะทับทิมให้สองแสบค่ะ สองแสบอยากกินทับทิมเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะกินทับทิมเนี่ย ถูกลงโทษให้นั่งสมาธิก่อนค่ะ ตื่นเต้นกันมาก ตื่นเต้นแบบว่า ชุลมุนวุ่นวายอะค่ะ ก็เลยโดนทำสมาธิทั้งสองคนจนกว่าแม่จะแกะทับทิมเสร็จเนาะ
มา
หา
ไม่หิวน้ำ
อดทนก่อนค่ะ ยังไม่ได้กินน้ำค่ะ
รู้
มีคนงองแงงแล้วหนึ่งค่ะ ถ้าอัญญาดาอดทนได้ แค่5 นาทีเนี่ยมาม่าเกือบทำเสร็จแล้ว อัญญาดาอดทนได้ไหมคะ
หิวน้ำ
อ่ะงั้นมาม่าให้กินน้ำ อ่ะมาม่าให้กินน้ำ แล้วนั่งสมาธิต่อ
Nidalako La piace.
สมาธิค่ะ ใคร อดทนได้ก็ได้กิน ใครอดทนไม่ได้ ไม่ได้กินนะคะ
ทนได้
อดทนได้ตัวเนี้ยตัวยังอดทนไม่ได้อ่ะหลับตาสิถ้าใครอดทนได้ หลับตานั่งนิ่งๆ ใจเย็นๆ คิดด้วยว่าอะไรดื้อ ตัวเองดื้อไหมวันนี้ ถ้าตัวเองดื้อทำยังไงถึงจะไม่ให้ดื้อ
ทุเรียน น้ำมัน อีกา
อ่ะอีก5 นาทีเนี่ย เกือบเสร็จแล้วเนี่ย เหลือแค่นี้ดู เกือบเสร็จแล้วค่ะ อ่ะหลับตาค่ะ หลับตาค่ะ ทำสมาธิแล้วห้ามพูดนะ จากนี้ไปจนหม่าม้าแกะเสร็จ ห้ามพูดนะ โอเค นับในใจเลย 1 2 3 4 นับเลย การทำสมาธิ เป็นการช่วยให้เขาควบคุมตัวเองได้ค่ะ บางครั้งแม่ก็จะ ลงโทษให้เขานั่งสมาธิแบบนี้ ถ้าปล่อยให้เขาดื้อเนี่ย เขาจะควบคุมตัวเองไม่ได้ค่ะ เขาจะดื้อไปจนแบบเราควบคุมไม่ได้ ยิ่ง โตขึ้นเนี่ย มันก็ต้องใช้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เข้ามุมก็ไม่ได้แล้ว อะไรก็ไม่ได้แล้ว ก็จับนั่งสมาธินี่แหละค่ะ ยุติการขยับตัวค่ะ ชั่วคราว งั้นไม่ได้กินแล้วนะ
มเสร็จไหม
เกือบเสร็จแล้วค่ะ ถ้าอัญญาดาพูดมันไม่เสร็จนะ อัญญาดาต้องห้ามพูด นั่งนิ่งๆค่ะ วันนี้อาจจะสมาธิยังไม่ได้นานเท่าไหร่ แต่ก็ต้อง ค่อยๆค่ะ ค่อยๆฝึกไปเนาะ แม่จะไม่ใช้วิธีที่แบบว่า ต้องได้ณวันนี้ ต้องได้ณเวลานี้ ทุกอย่างมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ลูกเราเขายังเด็กอยู่ เขาไม่สามารถที่จะควบคุมทุกอย่างได้ดั่งใจเราอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันต้องมีการ ค่อยๆฝึก ค่อยๆหัดไปค่ะ เกือบเสร็จแล้วค่ะ เกือบแล้ว อยากกินมากก็จนแบบว่า หันซ้ายหันขวาหันซ้ายวิ่งซ้ายวิ่งขวาตกเก้าอี้ คือเขาแบบตื่นเต้นนะคะ จุดตื่นเต้นตรงนี้แหละที่ทำให้แม่ต้องควบคุมเขาให้ได้ ถ้ายิ่งปล่อยให้เขาซนเขาก็ ตัวเราเองน่าจะเหนื่อยมากค่ะ ถ้าเขาทำสมาธิได้เขาควบคุมตัวเองได้ แม่ก็จะเบาแรงไปได้เยอะด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ขอใช้คำว่ากักบริเวณ แต่ว่ากักความคิดกักความเคลื่อนไหวเขาให้อยู่นิ่งๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะใจเย็นลง ฝึกความอดทนไปในตัวค่ะ โอเคเสร็จแล้วค่ะ นี่เป็นทับทิมหนึ่งลูกค่ะหนึ่งลูกหนึ่งลูกได้แบบหนึ่งถ้วยเลยค่ะ
มา
อัญญาเอานี้ไปทิ้งก่อนค่ะ เอานี้ไปทิ้งก่อนค่ะ เป็นยังไงคะ การนั่งสมาธิ เป็นยังไง
มาถึงตรงนี้
เป็นอะไรถึงเจ็บคะ
ของเรานั่งสมาธิ
นั่นแหละเขาถึงว่าให้ฝึกมานั่ง
Attends, on va chercher les choses.
Encore une autre.
มามาแกะให้ขอบคุณมามายังคะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ยกขาขึ้นค่ะเอม่า
ทูพีพี มาม่าดูจะมาเห็นอีกหนึ่งอัน
วันนี้อากาศเย็นมากค่ะ -3 ที่หมู่บ้านเรา -10 ที่พ่อมาทำงาน วันนี้ไม่อยากออกไปตรงไหนเลย อากาศหนาวเกินค่ะ
มา ดู สวยอะไรมาทำไม
สวยค่ะ
เป็นที่นอนของมาทำ
วันนี้จะกินข้าวกับอะไรกันคะ อยากกินข้าวกับอะไรวันนี้
ขาไก่
ขาไก่
ก่อน
ขาไก่กินเมื่อวานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่อยากกินขาไก่
เมื่อวานนี้ตุ๋นแพ็คหนึ่ง อัญญาไปเก็บให้พี่ก่อนค่ะ
มันจะตั้งใจมาทำตกไปตรงไหน
ไม่เป็นไรนะมา
ไม่เป็นไรเอมม่า ไม่เป็นไรค่ะเอมม่า เม็ดเล็กมากเลยค่ะ น้ำเยอะเม็ดเล็กอร่อยมาก
นี่กระถูก
เอาตัวมาให้นั่นนี่
ตัวจะกินเหรอ
ไม่
ไม่กิน
ไม่ มันบอกไม่
ส้มจีนทับทิมสาลี่เด็กๆจะชอบกินมากเลยค่ะ
ทำต้นไม้ ทำต้นไม้
อะไรนะคะ
มาม่าคันต้นไม้
เกาได้ไหม
คันต้นไม้
คันได้ไหมนางบอกคันได้ไหม อยากนั่งสมาธิอีกไหม ถ้าดื้อต้องนั่งนะ ถ้าดื้อต้องนั่งสมาธินะคะ เอมม่าจะได้ควบคุมตัวเองได้ เอมม่าจะได้อยู่กับตัวเองแล้วก็จะได้คิดว่า ทำยังไงถึงจะควบคุมความดื้อได้เนี่ยน้องตัก3ทีไม่หกเอมม่าตัก6อยู่นั่นน่ะ
มาทางนี้หน่อย
ตื่นเต้นใช่ไหมคะ เอมม่าตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ตื่นเต้นใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
อ้าว กลัวได้นั่งสมาธิเหรอ มาม่าดูอาการเอมม่าเหมือนตื่นเต้นอะ
มาม่าดู มาม่าจะมาทำแต่อย่างนี้
ตัวก็เดี๋ยวได้นั่งสมาธินะตัวอยากนั่งไหมตัว
ไม่
จะกินอีกไหม
ไม่
ใจเย็นๆตัวได้ไปนั่งสมาธิคนเดียวนะตัวเอาไหม
ไม่
ดุมั่งใจดีมั่งลูกเขาจะได้เคารพค่ะใจดีก็กลายเป็นเพื่อนเขา ดุก็กลายเป็นแม่เขานะคะ ถ้าใจดีเลยเขาก็จะไม่เคารพแต่ถ้าดุเลยเขาก็จะหลุดไปอีกค่ะ ต้องปรับตัวตามสภาพตามแบบ สถานการณ์ค่ะ
哎呦。
กินทับทิมเสร็จช่วยมาเก็บบ้านนะคะ โอเค ของที่ตัวเอง ทำกระจายไว้น่ะไอเนี่ยตัวเนี้ยเต็มบ้านเลยนะ อยู่เขาไปเอามาจากงานปีใหม่ค่ะ
เอาอีกไหม
อืม
อร่อยเหรอคะ วันนี้ถ้าไม่ดื้อเดี๋ยวมาม่าจะพาทำ
คุณมา
คุกกี้ ถ้าวันนี้เอมม่ากับอัญญาดาไม่ซนไม่ดื้อ ใจเย็นๆ ไม่ตื่นเต้นมาม่าจะพาทำคุกกี้ แต่ถ้าเกิดว่าตื่นเต้น exciting อยู่ตลอดเวลามาม่าก็
ทำไมไม่คัพเค้กหรือว่าอะไรมัฟฟินเพราะ พี่เหมียวให้จากนานนานมากจังเลยเราไม่ทัน มาจากเนปาลซี
ก็เลย
Stress.
พี่มาอันนี้พี่มาเหลือไว้ให้น้องอัญญาค่ะ อัญญาเก็บจัดการค่ะ ชอบช้อนนั้นจะกินกับช้อนนั้นเหรอ
ช้อนพลาสติกมันยากให้เอาช้อนอย่างนี้มันไม่ยาก
ค่ะ
เพราะมันทำอย่างนี้ทุกครั้ง
ค่ะ
คนมัวด้วย
ตัวไม่งอมันจะหักค่ะตัว
มานี่
ไว้กินข้าว
ใส่ตรงไหนมาเห็น ตรงนี้
เปิดมาเก็บค่ะเก็บตรงนั้นค่ะ พี่เอมมานี่เวลาซนก็ซนสุดๆค่ะ แต่เวลาแบบคุยจูนความคิดเขากลับมาได้เนี่ย เขาจะแบบ
ไม่ชอบคุกกี้
ทำงานบ้านแล้วก็แบบ ช่วยทุกอย่างอะค่ะ แต่ต้องปรับจูนความคิดเข้ามาให้ได้แค่นั้นเอง
มาม่า
จ้า
ดู ตัวมาสับกับอันนี้
ค่ะ
มาม่า ใครให้หนังสือให้ทำคัพเค้กอะไรอย่างนี้
ป้าป้าซื้อค่ะ
อะ
หนังสือสูตรอาหารค่ะ
ไม่อยากทำคัพเค้กไม่ต้องทำคุกกี้ทานแล้ว ใจดี
ดูเอมม่า ช่วยน้องสอนน้องดูแลน้อง บอกน้องอย่างเงี้ย ค่อยๆทำ ค่อยๆฟังหม่าม้าอันนั้นทำได้ค่ะ ถ้าไม่มีคนฟังหม่าม้าเราก็ทำไม่ได้ บางครั้งแม่ก็กลายเป็นแบบคนขี้บ่นไปโดยปริยายนะคะทุกคน ความเป็นแม่มันก็อย่างนี้แหละเนาะ เข้าใจเลยอะ สวัสดีพี่ๆก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตรงนี้ก่อน มาฝั่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก็บบ้านก่อนนะคะ
เด็กค่ะ
ไปแล้วค่ะ
ก็มาม่าทำคลิปให้ทำคัพเค้กได้ไหมหรือว่า
บ๊ายบา ย
ได้ค่ะ
คุกกี้
มาม่าจะทำคลิปด้วย ถ้าเอมม่ากับอัญญาดาไม่ดื้อไง แต่ถ้าเอมม่ากับอัญญาดาดื้อซนไม่ฟังมาม่าเนี่ย
มัม
เราทำคัพเค้กไม่ได้แล้วเราก็ทำคลิปไม่ได้ด้วย เพราะมาต้องจับกล้องย้ายอย่างเงี้ยเราต้องดูเอมม่าดูอัญญาดาด้วยถ้าซนนี่แบบทำไม่ได้เลย
เพราะถ้า หมอใส่คาเมราคือเราแย่งกันให้เอา
ใช่ค่ะ แย่งแป้งแย่งน้ำตาลแย่งไข่อย่างเงี้ย
ยิง น้ำตาลคือเรา ตีคาเมราก็มันตกแตกไม่มี
ใช่ค่ะ
คลิปแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บบ้านก่อนแล้วเรามาทำคัพเค้กกันนะคะทุกคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ